ครับพอดีขับรถมาจากนู้นใต้เอเชีย วิ่งมาประมาณสัก2 โล มองขวามือเจอร้านนี้เลยปียิ่งแบบ เจยิ่งแกงใต้ เจยิ่งแกงใต้คนใต้บ้านเรานำฟรี ดนทนี340ตามมาถึงเซแยกปากไห้เซแยก ป่าโมกตามมาทางสุพรรณนะ มาสุพรรณมาถึงเจอร้านนี้คนใต้บ้านเราเลย นะคนใต้วันไหนนะเวลาผ่านร้านนะอย่าลืมก้าวมาตรงนี้เดี๋ยวเราไปเล่นภายในร้านมีอะไรมั้ง นี่บรรยากาศในร้านนะร้านปียิ่งนะเอาผมเรียกปียิ่งนะคนบ้านเราแต่เราตามก่อนเราคนจังหวัดอะไรวัดดีปียิ่งครับคนไหนปียิ่ง
สวัสดีค่ะ
ครับผมนี่ปียิ่งนะคนใต้บ้านเรานะ
ค่ะ
จังหวัดไรจังหวัดไร
จังหวัดนครค่ะ
คนก้อนนะเดี๋ยวก่อนนะคนก้อนลาป๊อบคนก้อนลานี่ภายในร้าน นี่ยาย คน วัดดียาย
จ้าสวัสดีจ้า
นี่คนบ้านเรานะคน
อยู่ปากนั่ง
อยู่ปากนั่งเห็นไหม
จ้า
บอกเลยว่าคนบ้านเราทำอาหารร้อยครับมาเล่อาหารว่าแต่นะมีอะไรมั้งนี่คนใต้บ้านเรา
ปากนั่งกับข้าวร้อย นี่ต้มปลาหมึกค่ะ
ต้มปลาหมึก
จ้า
นี่เคยทำใบจะม่วงไหม
ไปตาม
อยากเกี่ยวไหม
กินข้าว
ใช่ค่ะ
ใบจะม่วงสวัสดีครับสวัสดีครับนี่คนบ้านเรานะ
สวัสดีค่ะ จ้า
อัปเดตแล้วอัปเดตเนี่ย
อัปเดต
มาอยู่ตรงนี้นานยัง
จ้ะ ตรงนี้2 ปีค่ะ
2 ปีเลยเนาะใกล้ดีไหม
จ้า ค่ายดีค่ะค่ายดี
พอดีอาหารใต้มันเป็นเอกลักษณ์กันนะคนใต้ยึดแน่นอนเลย
ใช่ค่ะ ใช่แถมพักน้ำพริกกัน
นั่นเนี่ยโอเคมีอะไรมั้งเนี่ยนำมั้งมีเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
นี่ ผัดเผ็ดลูกหมูค่ะ
ผัดเด็กผัดเป็ดดุกหมูนะอันนี้หมูว่านอันนี้ ต้มปลาทูกะมิน
จ้าต้ม
ต้มส้มนะอ๋อแน่นอนเลยต้มส้มนี่ส้มนี่น้ำส้มมาจากไหน
น้ำส้มนี่อันนี้ใช้น้ำส้มขวด
อ๋อน่าจะต้มขวดนะ
ว่า จ้าน้ำส้มบ้านเราน้ำส้มจากก็กินไม่เป็น
ใช่อันนี้ไข่พะโล้
แกง
อันนี้นี่อะไรอ่ะ
อันนี้แกงพริกดูหมูอันนี้
พบเร็วท่านผู้ชมนี่คือแกง ปลาตับทิม
ไม่ใช่
ปลาพงหน่อไม้ หน่อไม้ทอดใช่ไหม โอเคมันพอดีวันนี้ก็โทษเพื่อนๆนี่ก็มันไส้ตะกี้แหละนะถึงพอดีมาที่ร้านปียิ่งเนี่ยผมเคยมาบ่อยกับเวลาขับรถจากป่าโมกไปนัวไปต่างอ่างทองต้องผ่านตรงนี้เส้น340นอปียิ่งนะ โอเคอ่านประเด็นผมอ๋อนี่ปียิ่งอ๋อนี่จักจานนึง จิ้มเลยอ๋อมีแต้วเบิร์นกัน
จ้า
อ๋อ กัวเก่งมู่นี่เอกลักษณ์เลยของคนใต้คนนครเลย
จ้า เส้นซ้ำ
33เหรอ อ๋อ33ใช่ไหมก็ถูกที่นะเพื่อนๆนะแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมปักมุดไว้เลย
จ้า อ่า
ถ้าเคยมาต่อเดี๋ยวมาตามปีกัดเลยผมปักมุดเอาแกงนี่ดาดกามมาหนึ่งจาน
จ้า
โอเคเดี๋ยวขอใช้หมูนี่มันตะคิดกัน
ได้
หมูตอด
หมูทอด
แบบภาษาคนใต้คนนคร ไปพบเตตัวฮะเลยกับอาหารเลยบรรยากาศโตก่อนนะ นี่ฮะบรรยากาศร้านปีนี้นอกจากค่ายข้าวแกงกันจะมีค่ายนี่หล่ะเลย ค่ายกับพี่บ้านเราไหมนี่
จ้าคืนละนอกคืน
เคยละน้องนะท่านผู้ชมดูนะ นี่เคยระนองนะกะปิกรุงแต่จังหวัดระนองอ่ะเห็นชัดๆเลยครับ มีเบอร์เรียบร้อยเบอร์ใครนี่
เบอร์เจ้าของเคยแหละ
เบอร์เจ้ากล้องเกยแต่มาเจอตรงนี้ได้มาเจอตรงนี้ได้ครับนี่คือสไตล์นะมีใกล้นงใกล้น้ำปั้นเรียบร้อย นะนี่คือบรรยากาศในร้านอ่ะถึงเวลากินข้าวแล้วกิตติอันนั้นกินเลย มาแล้วท่านผู้ชมแกงส้ม
หมูทอด
ปลากระพงโอ้ตัวใหญ่นะยา หมูทอดบ้านเราถึง เพื่อนๆสังเกตมาว่าคนใต้บ้านเราเวลาข้ามากินในร้านของคนใต้นะ จะไม่อุ้งข้าวธรรมดาเลยนะข้าวมะลิจะไม่ไปยิง ข้าวมะลินี่สุดยอดข้าวเลยครับนี่ฮะกินกับแกงส้ม นะใส่กามินเรียบร้อยโอ้รับรองนะมากินร้านนี้สุดยอดเลยการันตีเลยครับ
น้ำฟรีน้ำพริกฟรีน้ำปลาฟรี
นะฟรีฟรีครับโอเคครับเอาผมกินข้าวก่อนนะกินข้าวก่อนครับ นี่นะว่ามาร้านด้วยนี่ไหมนี่ก็ร้านปียิ่งนะปีเจยิ่งเจอร้านเจยิ่งแกงใต้อาหารใต้น้ำฟรีฟรีครับ นะอยู่ตะดนไส้33ใช่ไหมพี่ยิ่ง33คือมันไปคตะครับแต่ตะลูก็ไปออกนู่นเลยไส้เอเชีย นะไปออกไส้เอเชีย นี่กับ มีน้ำพริกเรียบร้อย นี่สัญลักษณ์ของอาหารใต้ก็ต้องกินข้าวกับน้ำพริกเดี๋ยวก็มีผัก นะโอลงเล็บยาปลาบองบองลงเลยนะ สุดยอดเลย นี่คือปลากระพงนะเมื่อกี้ผมพูดผิดแบบเป็นปลาตับทิม นะ สุดยอดอาหารใต้เลยไม่รู้เล่นกับปืนเลยนะ ตึงกาวกับกาวมาลี ร้อยไม่ร้อยหนึ่งเล่ที่สั้นกันรู้ สุดยอดพอดี เนี่ย ผ่านทุกที่กินทุกที่ร้านปียิ่งเนี่ย แต่ไม่เคยอัพวิดีโอเลยป๊อปอีกคนครับ คนนครบ้านเรา แต่ผมจะปักปีกัดไว้ปักมุดไว้ในคลิปวิดีโอ ซึ่งจอดเดี๋ยวใช่ว่าเพื่อนๆเล่แล้วว่าเวลามา ส่งไส้บาดาลปียิ่งอยู่ตรงไหนถ้ามาไม่ทุกก็กดตามมุดเลยครับ กดตามมุดเลย วันนี้ผมลาก่อนนะครับนะเอาเป็นคลิปสั้นๆแนะนำร้านอาหารคนใต้แต่อยู่ทั่วประเทศไว้ใน channel อย่าลืมกดติดตามกันนะแล้วกด subscribe สั่นกระดิ่งจะได้รู้อาหารใต้ทั่วประเทศได้เลย
ได้มากโลเนาะ
โอเคนะ ว่าวันนี้อย่าลืมกดติดตาม subscribe วันนี้ลาก่อนนะครับสวัสดีครับกินข้าวต่อครับรอยังสวัสดีครับ